วันนี้ผลงาน spool บังล้วนๆเลยนะครับเนี่ย วันนี้มี request มาครับ ก็วันนี้ขออนุญาตเก็บนะครับผม ตัวก็พอได้อยู่ ครับสวัสดีครับวันนี้หนุ่ม Channel นะครับผมวันนี้มา อ่างเก็บน้ำซับประดู่ครับสีคิ้วครับ วันนี้เป็น ยู แอล สายอ่าง หาปลา ปลาใหญ่ตัวแรกก่อน ของปี วันนี้ปีนี้ยังไม่ได้ปลาใหญ่เลย เอาสองชุดนะวันนี้เดี๋ยว มี ยู แอล กับ เอ็ก แอล เดี๋ยว ยู แอล ตีก่อนตีเล่นก่อน แล้วเดี๋ยว ประกอบ เอ็ก แอล กันดีกว่า ก็สองคัน ยู แอล กับ เอ็ก แอล วันนี้ ชมกันโดนไม่โดน วานให้น้องๆมาสำรวจแล้วให้น้องหน่อง ให้น้องหน่องมาสำรวจเมื่อวานว่าพอมีตัวเล่นอยู่ กระโดมีกระสูบมี ไซส์ฝ่ามือเยอะ เขาว่าโดนกันแต่ผมว่าไม่แน่ใจ คาดิฟ สองพัน เอส ลอกลั่นลั่น ดูกันโดนไม่โดนวันนี้เดี๋ยวดูกัน แมส ใส่บ้างถอดบ้างไม่เป็นไรนะครับ อยู่คนเดียวเลยวันนี้ ลุย ดูนะครับประสูบ อีโด สปูนบังนะครับ สปูนบังสปูนบัง ดูสปูนบังนะครับ กันแล้วกันแล้ว นี่นี่เทสปูนบัง สามจุดหนึ่ง กรัมนะครับ กับอ่างซับประดู สีคิ้วโคราช สปูลบังสปูลบัง สองจุดหนึ่งนะครับ เหมือนว่าน้องมันมาประมาณ ห้าโมงครึ่งหกโมงอ่ะ อืม ได้เกิด ยังเลย ไม่ไหวจะวัด มาอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะสวยหน่อย สปูนบังสปูนบัง วันนี้ก็จบทริปเท่านี้ครับผมไงก็ ฝากด้วยนะครับ สปูลบัง นี่ครับ สปูลบังนะครับ คันนี้ สามจุดหนึ่ง กรัมนะครับผม ฝากด้วยก็ไงก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สวัสดีครับ
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Blue.